วิธีเปิดแจ้งเตือนสภาพอากาศที่รุนแรงใน ios 16 ให้เราไปที่การตั้งค่า แตะความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แตะบริการตำแหน่งที่ตั้งนะครับ แตะแอปสภาพอากาศนะครับ ให้เราเปิดอนุญาตการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เป็นตลอดเวลานะครับ ในส่วนตำแหน่งที่ตั้งจริง ให้เราเลือกสวิตช์เป็นออนแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าที่แอปสภาพอากาศครับ แตะที่ขีด 3 ขีดด้านล่างครับ แตะเปิดการแจ้งเตือนครับ แตะดำเนินการต่อ แตะอนุญาต แตะที่อนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะที่สภาพอากาศที่รุนแรงมากให้สวิตช์เป็นออนแบบนี้นะครับ แล้วก็ปริมาณฝนในชั่วโมงถัดไป ก็ให้เราแตะออนแบบนี้นะครับ แตะเสร็จสิ้นครับ เพียงแค่นี้นะครับ iPhone ก็จะคอยเฝ้าระวังสภาพอากาศที่รุนแรงและอาจเป็นอันตราย และก็แจ้งเตือนให้กับเรานะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ